Reflux Disease นะคะ หรือ GERD ค่ะ แหล่งแหล่งฝึกปฏิบัติการนะคะ ร้าน P-Care Pharmacy ค่ะ Patient Profile นะคะ เป็นชายไทย ยี่สิบสอง ปีค่ะ น้ำหนัก ห้าสิบสอง นะคะ อาชีพนักศึกษาค่ะ มารับบริการที่ร้านยา P-Care วันที่ เจ็ด ค่ะ สิงหาคม สองห้า โดยผู้ป่วยนะคะ มีอาการปวดแสบบริเวณท้องแล้วก็ช่องอกนะคะ เรอเปรี้ยว ผู้ป่วยบอกว่านอนราบมีอาการปวดมากขึ้นเป็นมาหนึ่งวัน โดยเล่าว่าเมื่อวานตนไม่ได้ทานข้าวเช้ากินนมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มื้อเที่ยงเนี่ยทานอาหารรสจัดไป แล้วก็เริ่มมีอาการในตอนเย็น เมื่อ ห้า ปีก่อนค่ะ ผู้ป่วยเคยเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ได้รับยาเป็นยาน้ำแอนตาซิดนะคะ อาการก็ปวดปวดเป็นเป็นหายหายๆนะคะ ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ ผู้ป่วยแพ้ยาเพนิซิลลินนะคะ มีอาการผื่นแดงขึ้นตามตัวนะคะ ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรา แล้วก็ชอบทานอาหารรสจัดของหมักดองค่ะ โดยยาที่ผู้ป่วยได้รับไปนะคะ เป็นกาวิสคอนเจลค่ะ สี่ซอง และเภสัชกรประจำร้านนะคะ แนะนำโอมิพราโซลนะคะ เมดาซิดไปแต่ผู้ป่วยปฏิเสธนะคะ การติดตามนะคะ ก็ได้ติดตามโดยการโทรศัพท์ไปหาผู้ป่วยหลังจากที่ผู้ป่วยได้รับยาไปนะคะ ผู้ป่วยบอกว่าวันที่ได้รับยาไปทานหนึ่งซองนะคะ ในตอนกลางคืนเนี่ย อาการดีขึ้น แต่ว่ามีแสบท้องเป็นพักๆ ตอนเช้ากินอีกหนึ่งซอง อาการก็หายปวดไปค่ะ Source นะคะ Probable ก็จะเป็น gastroesophageal reflux หรือ GERD นะคะ Objective เป็น Gaviscon gel คือ subjective นะคะ เป็นชายไทย ยี่สิบสอง ปีค่ะ อาชีพนักศึกษา ปวดแสบบริเวณท้องนะคะ เรอเปรี้ยวค่ะ เป็นมาหนึ่งวัน โดยไม่ได้ทานข้าวเช้า แล้วก็มื้อเที่ยงทานอาหารรสจัดนะคะ เคยเป็นแผลในกระเพาะนะคะ ได้รับเป็นยาน้ำแอนตาซิดค่ะ อาการเป็นๆหายๆนะคะ ผู้ป่วยไม่มีโรคประจำตัวค่ะ แพ้ยาเพนิซิลลิน ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรานะคะ ชอบทานอาหารรสจัดแล้วก็หมักดองนะคะ Objective นี้เป็นกาวิสคอนเจลสี่ซอง กินตามอาการนะคะ
Assessment สาเหตุนะคะ ภาวะ ภาวะกรดไหลย้อนเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของหูรูดหลอดอาหารส่วนปลายหดรัดตัวไม่ดีทำให้มีการไหลย้อนกลับของน้ำย่อยในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้นมาที่ส่วนปลายของหลอดอาหารค่ะ การที่หลอดอาหารสัมผัสกับภาวะกรดนานๆ จะนำไปสู่การเกิดการอักเสบของหลอดอาหารได้ ผู้ป่วยจะรู้สึกเจ็บหน้าอก หรือแสบหน้าอก ระคายเคืองบริเวณคอ รู้สึกรสขมหรือเปรี้ยวในปากค่ะ การหย่อนสมรรถภาพของหูรูดหลอดอาหารส่วนปลายเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนค่ะ หูรูดหลอดอาหารส่วนปลายเป็นกล้ามเนื้อหูรูดที่เชื่อมต่อกับกระเพาะอาหาร เมื่อมีการกลืนเกิดขึ้น กล้ามเนื้อนี้จะช่วยเคลื่อนให้อาหารผ่านส่งสู่กระเพาะอาหาร ขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้อาหารและของเหลวในกระเพาะไหลย้อนกลับขึ้นมาทางหลอดอาหารค่ะ ถ้ามีการบริโภคที่มากเกินไป กระเพาะอาหารจะยืดขยายเต็มที่ มีผลต่อการทำงานของหูรูดหลอดอาหารส่วนปลาย ทำให้ไม่สามารถทำงาน